สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนทุกคนทำคลิปหน้าปกด้วย InShot นะคะ ให้เราเข้าแอปนะคะ อันดับแรกเลย แล้วก็เปิดมาค่ะ ที่พื้นหลังที่เลือกไว้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเลือกขนาดให้เท่ากับ YouTube ก็คือ 16:9 นั่นเองนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นค่ะให้เราใส่รูปภาพนะคะ ที่เราลบพื้นหลังแล้ว ก็คือเราอะเอารูปไปลบพื้นหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้รูปที่เป็นรูปนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็จัดเลือกได้เลยว่าอยากให้อยู่ตำแหน่งไหนตรงไหน อันนี้พอดีว่าเราอะยังไม่ได้ถ่ายรูปเนาะที่เป็นรูปใหม่แบบจะมาสอนง่ายๆเลย ทีเนี้ยเราอะจะสอนว่าแบบเราใช้แอปอะไรบ้าง เราก็เลยไปดาวน์โหลดนะคะ หน้าตาของโลโก้แอปมาวางเนาะ เราก็จะโหลดเป็น InShot ตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงค่ะจะเป็น ibis Paint นะคะ เป็น2ตัวนี้ที่เราเลือก เห็นป้าทุกคนมันง่ายไหม จากนั้นเมื่อเราใส่รูปภาพอะค่ะ ประกอบกับปกคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถเซฟค่ะ แล้วก็ไปใส่ข้อความที่เราไม่เลือกใส่ข้อความใน InShot เพราะว่ามันฟอนต์น้อยเนาะ แล้วก็ไปใส่ใน ibis ค่ะ เหมือนเดิมเลยนำเข้ารูปภาพค่ะ เหมือนคลิปก่อนที่เราสอนนำเข้ารูปภาพอะค่ะ ค่ะ พอเลือกรูปมาแล้วนะคะ ก็ให้ใช้เป็นขนาดดั้งเดิมค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็กดตรงนี้ยกเลิกออกไปเลยนะคะ ก็จะได้รูปภาพที่เราเซฟมา อย่าลืมเพิ่ม layer ทุกครั้งที่จะทำงานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็นพิมพ์ข้อความนะคะ แล้วจากนั้นคลิกพื้นที่ว่างค่ะ เราจะใช้ชื่อหน้าปกเป็นสอนทำคลิปนะคะ สอนทำปกคลิปด้วย 2 แอปนะคะ เป็นข้อความที่ง่ายๆเนาะ สั้นๆ แล้วก็กระชับ ตรงนี้ค่ะก็เหมือนเดิม เราสามารถเลือกขนาดได้เลยเล็กใหญ่ว่าอยากได้ขนาดเท่าไหน แล้วก็จัดได้ตามความเหมาะสมเลย สามารถเลือกเส้นขอบของข้อความได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นสีแดงขาวเนาะ เนื่องจากว่า YouTube มันเป็นสีแดงขาว เราก็เลยอยากทำให้มันแบบว่าตรงธีมสักนิดนึงประมาณนี้เนาะ อันนี้เลือกได้หมดเลย อยากให้อยู่กึ่งกลาง อยากให้หน้าตาของฟอนต์เป็นยังไง จริงๆแล้วฟอนต์นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมจากในเว็บได้ด้วยนะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปอะค่ะ ถ้ายังไงอะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ เพราะว่าในเนี้ยฟอนต์มีให้ดาวน์โหลดเยอะมาก เราอยากได้ฟอนต์ที่เป็นไทยจีนอังกฤษอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตพิมพ์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ แดงน้ำเงินไปเลย คือพยายามทำให้ตัวหนังสือมันเด่นๆนะคะ หรือว่าให้ทำรูปปกคลิปอะให้มันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับในคลิปอะค่ะไปเลย เพราะว่าจะได้ดึงดูดคนที่จะกดคลิกเข้ามาชมคลิปเราอะค่ะ สำหรับเรานะคิดว่าหลักๆที่จะทำให้คนดูเข้ามาดูคลิปเราก็คือ keyword ที่ใช้เขียนตรงปกคลิป แล้วก็ภาพปกคลิปอะค่ะที่มันว้าวๆเลยอะทุกคน เพราะว่าด้วยส่วนตัวเราเองเนี่ยความชอบส่วนตัวนะคะ ก็คือจะกดเข้าไปในคลิปที่แบบหน้าปกใช้ keyword แบบน่าสนใจ แล้วก็รูปภาพว้าวๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยยังไงเราก็อย่าลืมเซฟรูปภาพนะคะ ที่เราทำปกคลิปเสร็จแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปอะค่ะ เราจะมาสอนวิธีลบพื้นหลังของรูปภาพเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนการโหลดฟอนต์ด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาสอนทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ